เอเฟซัสบทที่หก ผู้ที่ผู้ที่เป็นบุตรจงเชื่อฟังบิดามารดาในองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะนี่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เอเมน
ข้อสองจงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้า นี่เป็นพระบัญญัติข้อแรกที่พระสัญญาไว้ด้วย
เอเมนครับ
มีพระสัญญา
ข้อสามบอกว่า เพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลก ส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะแต่จงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพระเจ้าได้อวยพรเราในการศึกษาพระคำพระเจ้าในค่ำคืนนี้ พระบิดาเจ้าเรามอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ขอการปกคุมปกครองลงมาท่ามกลางประชากรของพระองค์ให้เราได้เข้าใจใน ข้อความความล้ำลึกของพระเจ้า ในการที่จะเรานำพระคำของพระเจ้ามาใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตของเราให้พระคำของพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงหัวใจของเราขอพระเจ้าได้ทรงโปรดสอนเราเรามอบเวลานี้ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เอเมนสรรเสริญพระเจ้านะครับ ครับก็เดี๋ยวเรามาใคร่ครวญด้วยกันนะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งถึงสี่ในบริบทตอนนี้ เป็นบริบทที่พูดถึงครอบครัวใช่ไหมครับถ้าพูดถึงมีทั้งพ่อมีทั้งแม่แล้วก็มีทั้ง ลูกด้วยนะครับก็เป็น พูดถึงภาพของครอบครัวนะครับถ้าเรามองดูแล้วสถาบันครอบครัวเนี่ย ถือเป็นสถาบันที่ สำคัญใช่ไหมครับเพราะว่าเป็นเหมือนสถาบันแรกเวลาคนเกิดมาเนี่ย ต้องผ่านสถาบันนี้ก่อนนะครับเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของการที่จะคนจะออกไปอยู่ในสังคมการที่สังคมจะดีได้ถ้าเกิดว่าประเทศไหนที่มีสถาบันครอบครัวที่ดี คิดว่าประเทศนั้นก็คงเป็น ประเทศที่มีองค์รวมที่ดีเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่สถาบันครอบครัวจะต้อง ดีนะครับและคำว่าดีในที่นี้ก็คงต้องดีแบบพระเจ้านะสถาบันครอบครัวโดยเฉพาะประชากรของพระเจ้าคนที่มารู้จักพระเจ้าแล้วอย่างเราเนี่ยนะครับที่ได้รู้จักพระเจ้าที่เป็นประชากรของพระเจ้าเราก็ต้องมีสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็งถวายเกียรติพระเจ้าใช่ไหมครับเดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาใคร่ครวญดูใน แต่ละข้อไปด้วยกันนะครับซึ่งถ้าเรามองดูในบริบทตรงนี้ ข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามก็เป็นบริบทของลูกเนาะเอาไปทีละข้อก่อนแล้วกันนะครับ ข้อที่หนึ่งบอกว่าบุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของท่าน ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะว่านี่เป็นเรื่องถูกต้องนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับข้อแรกที่พระคำของพระเจ้าหนุนใจนะครับบุตรนะครับบุตรควรอะไรครับเชื่อฟังใช่ไหมครับการเชื่อฟังนะครับเป็นสิ่งที่พระคำพระเจ้าบอกให้เราเชื่อฟังเพราะเพราะนี่คือเรื่องที่ถูกต้อง นะเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วในการที่เกิดมาเป็นลูกต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะครับ เพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่สุดแล้ว พ่อแม่เลี้ยงดูพ่อแม่ คลอดออกมา ลูกก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะครับซึ่งนี่คือคำสั่งของพระเจ้า หรือว่านี่คือพระบัญญัตินะครับถ้าอ่านต่อในข้อที่สองว่าจงให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านี่เป็นบทบัญญัติข้อแรก ที่มีพระสัญญากำกับด้วยนะครับเป็นข้อแรกเลยที่พระเจ้าตั้งขึ้นเป็นบทบัญญัติว่า ท่านต้องให้เกียรติบิดามารดาการให้เกียรติบิดามารดาให้เกียรติยังไงก็คือให้เกียรติด้วยการเชื่อฟังนั่นแหละการเชื่อฟังก็คือการให้เกียรตินี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าที่พระเจ้าอยากให้เป็นในครอบครัวดังนั้นคนที่เป็นลูกนะครับก็ต้องเชื่อฟังพ่อแม่วันนี้นะครับหลายคนอาจจะ อยู่ในสถานะเป็นแม่แล้วนะครับเป็นครอบครัวแล้วแต่อีกสถานะหนึ่งเราก็ยังเป็นลูกใช่ไหมครับดังนั้นวันนี้พระคำข้อนี้ก็ยังมาถึงเราอยู่เหมือนกันในฐานะที่เราเป็นลูกด้วยนะครับแม้จะอายุเยอะแล้วนะครับหรือว่ายายหนูอ่าโอเคตอนนี้ยายหนูพ่อแม่ยังอยู่ไหม <laughs> โอเคนะครับแต่ว่านะแต่ว่ากำลังพูดถึงว่าตอนนี้คนที่มีพ่อมีแม่อยู่ใช่ไหมครับอย่างเราใช่ไหมครับก็ก็ยังต้องเชื่อฟังพ่อแม่นะครับแม้ว่าเราจะอาจจะแยกมาเป็นครอบครัวแล้วก็จริงนะครับแต่ว่า พ่อแม่ก็ยังต้องให้เกียรตินะครับเพราะว่าพระคำของพระเจ้าว่าจงให้เกียรติบิดามารดานะครับ จริงๆแล้วคำว่าเชื่อฟังเนี่ยถ้าเล็งถึงภาพถ้าเรานึกถึงภาพตอนเด็กๆใช่ไหมครับเราอาจจะเชื่อฟังพ่อแม่เชื่อฟังพ่อแม่อย่างดีนะครับบางคนอาจจะเชื่อฟังพ่อแม่ตั้งใจเชื่อฟังพ่อแม่ นะตอนเป็นเด็กอาจจะตั้งใจเชื่อฟังฟังพ่อแม่เป็นอย่างดีแต่พอ โตมาเริ่มเข้าใจโลกเริ่มเรียนรู้เยอะขึ้น หลายคนอาจจะไม่อยากจะฟังพ่อไม่อยากจะฟังแม่แล้ว นะครับอาจจะพ่อแม่พูดอะไรมาก็เถียงพ่อแม่พูดอะไรมาก็ ไม่เข้าหูไม่อยากฟัง ใช่ไหมแสดงว่าสิ่งนี้กำลังออกนอกน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วนะครับดังนั้นถ้าเราถ้าเราเคยเป็นเราก็จะกลับใจนะครับแล้วเราก็จะดึงใจของเรากลับมานบนอบเชื่อฟังให้ความเคารพต่อพ่อต่อแม่นะเดี๋ยวเราดูพระคำของพระเจ้าประกอบไปสักข้อหนึ่งโคโลสีนะครับโคโลสีบทที่สาม โคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบบอกว่า บุตรทั้งหลายจงเชื่อฟังบิดามารดาของตนในทุกเรื่องเพราะสิ่งนี้เป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้านะครับดังนั้นพระคำของพระเจ้าหนุนใจเราให้เชื่อฟัง พ่อแม่ในทุกเรื่องนะครับนี่คือน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับไม่ใช่เชื่อฟังเพียงแค่บางเรื่องบางอย่างใช่ไหมครับเรื่องไหนที่ตามโดนใจเราเราถึงเชื่อนะครับเรื่องไหนไม่โดนใจก็ไม่ค่อยอยากเชื่อนะครับ ดังนั้นการเชื่อฟังพ่อแม่เป็นสิ่งที่บุตรควรกระทำอยู่แล้วนะครับในพระธรรมสุภาษิตนี่สอนเยอะพี่น้องเปิดในพระธรรมสุภาษิตด้วยกันนะครับดูในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบห้านะครับสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อยี่สิบนะครับสุภาษิตบทที่สิบห้า ข้อยี่สิบ สุภาษิตบทที่สิบห้าข้อยี่สิบเนี่ยบอกว่า บุตรชายที่มีปัญญา ทำให้บิดายินดีแต่คนโง่จะดูหมิ่นมารดาของตนนะครับดังนั้นคนเป็นลูกเป็นบุตรชายนะครับเป็นบุตรชายหรือบุตรหญิงก็แล้วแต่นะครับถ้ามีปัญญาก็จะทำให้พ่อแม่ยินดีนะครับแต่ถ้าเป็นบุตรที่ โง่นะครับ พระคำว่าเจ้าพูดอย่างนั้นนะแต่คนโง่จะดูหมิ่นมารดาของตนนะครับซึ่งเราเห็นในโลกนี้เยอะเห็นในสังคมเยอะใช่ไหมครับเวลาลูกโตมาก็ดูถูกแม่ นะพูดให้แม่แม่ ไม่ได้เรียนมาแม่จะรู้อะไรบางครั้งนะครับ หรือว่าแม่ไม่มีความรู้ลูกก็ดูถูกแม่อาจจะ อะไรเงี้ยนะครับก็ต้องระมัดระวังว่าเออถึงยังไงก็อย่าไปดูหมิ่นแม่ตัวเองแม้แม่เราจะจบปไหนแม้แม่เราจะเป็นยังไงก็ช่าง เราก็ต้องให้เกียรติแม่เราใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เป็นพระเจ้าอยากสอนเรานะครับหรือดูในข้อที่ห้าอีกในสุภาษิตบทที่สิบห้าข้อที่ห้านะบอกว่าคนโง่ดูหมิ่นคำสั่งสอนของบิดาตนแต่คนที่ใส่ใจคำตักเตือนเป็นคนสุขุมนะครับวันนี้ถ้าเราเป็นคนสุขุมจริงๆเนี่ยเราจะใส่ใจเวลาที่พ่อแม่พูดอะไรเนี่ย เราจะใส่ใจครับใส่ใจมาใคร่ครวญนะครับคือพูดง่ายเป็นลูกไม่มีสิทธิ์เถียงแม้แต่นิดเดียวห้ามเถียงแม้ว่าบางทีพ่อแม่พูดไม่ถูกก็ห้ามเถียง แต่แต่เราฟังก่อนสุขุมใช่ไหมครับ อ่า ก็นะครับสมัยตอนผมยังไม่เชื่อพระเจ้านี่โหผม นะครับพูดมาหนึ่งคำผมสวนกลับไปเป็นสิบนะครับ <laughs> นะครับแต่แต่ตอนนี้ต้องฟังฟังเยอะๆนะครับต้องฟังฝึกที่จะฟังแม่ฝึกที่จะฟังพ่อเยอะขึ้นนะครับ ก็เชื่อว่าเราจะเป็นบุตรที่ทำให้พ่อแม่ยินดีนะครับ เอเมนนะครับ ทีนี้ในข้อที่สาม ในข้อที่สามบอกว่า เอเฟซัสบทที่หกข้อที่สามบอกว่าเพื่อเจ้าจะไปดีมาดีและมีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกนะครับ คำว่าไปดีมาดีอายุยืนยาวนะครับก็ มันก็ตรงตรงตัวอยู่แล้วนะครับวันนี้ถ้าเราให้เกียรติบิดามารดาเชื่อฟังพ่อแม่ให้เกียรติบิดามารดานะครับพระคำของพระเจ้ารับรองเราครับนี่คือพระสัญญาพระเจ้าเมื่อกี้นี่คือธรรมบัญญัติ คือพระบัญญัติที่บอกให้เราทำ นะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำพระเจ้าจะรับรองนะครับถ้าเกิดว่าเราเป็นอย่างนั้นถ้าเราเชื่อฟังพ่อแม่ให้เกียรติพ่อแม่พระเจ้าจะรับรองเราโดยการที่ เราจะเป็นคนที่ไปดีแล้วก็มาดี มีอายุยืนยาวบนแผ่นดินโลกนะครับบางคนอายุยืนแต่ไปไหนมาไหนไม่ได้ก็มีนะครับดังนั้นวันนี้เราควรที่จะมีอายุยืนยาวเป็นเป็นสิ่งดีนะครับการมีอายุยืนยาวเป็นสิ่งดีแต่จะให้ดีจริงๆต้องไปดีมาดีด้วยไม่ใช่ยืนยาวอย่างเดียวแต่ไปไหนมาไหนไม่ได้อันนี้ไม่ใช่พระพรนะครับถ้าเป็นพระพรคนที่อายุยืนยาวจริงๆจะ อายุยืนยาวแล้วก็ไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกนะครับ นี่คือสิ่งที่พระคำพระเจ้าพูดไว้นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยอยากไปไหนก็ไปได้ดังใจ นั่นคือภาพนะครับถ้าเกิดว่าเรามีชีวิตที่ ให้เกียรติพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้านะครับไม่ ไม่ได้ อ่า เออเดี๋ยวทำไมมีสายเข้าร่วมโอเคครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมงง โอเคครับพอดีเห็นแม่เบน เข้าร่วมในอีกสายหนึ่ง นะครับในวินวินนะครับ โอเคผมกดเข้าไปก่อนนะครับ โอเคสวัสดีแม่เบนนะครับ อ่าแม่เบนพอดีผมไม่ได้กด
ไม่มีพี่น้องเข้ามาเลย
อ๋อพอดีอยู่อีกห้องหนึ่งครับอ่าพอดี
เอ้าเหรอ
ครับผมอ่าก็ไม่เป็นไรครับผม
งั้นแม่ไปที่นู่น
อ่าไม่
งั้นแม่ไปก็ได้ค่ะ
อะไรนะครับผม
ไปอยู่ห้องไหนคะ
อ๋อพอดีอันนี้อยู่ในห้องท่ากันโทผมพอดีเมื่อกี้ผมลืมเปิดห้องวินวินนะโทษทีไม่เป็นไรตอนแรกว่าจะเปิดทั้งสองห้องนั่นแหละนะแต่แม่หนูก็อยู่ห้องมาอยู่ห้องเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะเชิญเข้านะครับ <laughs> เอาครั้งนี้เรียนในห้องนี้ไปก่อนก็ก็เราพูดกันคุยกันในเอเฟซัส บทที่หกนะครับข้อที่หนึ่งถึง หนึ่ง หนึ่งถึงสี่เอเฟซัสบทที่หกข้อที่หนึ่งถึงสี่เรามาได้เกินครึ่งแล้วล่ะครับเรามาถึงข้อที่สามแล้วแต่ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวจะใคร่ครวญให้ฟังนิดหน่อยก็เป็นเรื่องของอ่าสถาบันครอบครัวนะครับเป็นเรื่องของลูกที่พระเจ้าหนุนใจเราให้เชื่อฟังพ่อแม่ให้เกียรติบิดามารดานะครับถ้าเราให้เกียรติบิดามารดาเชื่อฟังพ่อแม่พระคำของพระเจ้าสัญญาไว้กับเราในข้อที่สามว่าเราจะไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกนะครับและก็จะอายุยืนยาวไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกในตรงนี้นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะรับรองเราจริงๆเมื่อเราเชื่อฟังพ่อแม่ให้เกียรติบิดามารดานะครับเราจะอยากไปไหนก็ไปได้นะดั่งใจเราเลยนะครับไปที่ไหนก็ไปได้ไปแบบคล่องแคล่วไปแบบสบายแล้วก็ไปดีแล้วก็มาดีด้วยนะครับพระเจ้าจะรับรองชีวิตของเราเมื่อเราเชื่อฟังพ่อแม่จริงๆนะครับดังนั้นสถาบันครอบครัวเนี่ย มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะผมผมผมใคร่ครวญในอย่างเงี้ยผมใคร่ครวญในพระคำตอนนี้ผมมองว่าการที่มีชีวิตครอบครัวที่ดีมันจะส่งผลต่อ มันจะส่งผลต่อข้างนอกเวลาครอบครัวแข็งแรงสังคมก็จะแข็งแรงประเทศก็จะแข็งแรงนะครับดังนั้นหรือสิ่งที่เราผมอยากชวนคิดก็คือว่าวันนี้ครอบครัวเป็นเหมือนโบสถ์แรกของชีวิตเรา ใช่ไหมครับ วันนี้ครอบครัวเป็นโบสถ์แรกที่ ลูกเองเกิดขึ้นมาเนี่ย ก็มีพ่อนี่แหละที่เป็นศิษยาภิบาล มีแม่ที่เป็นผู้ช่วยศิษยาภิบาล ใช่ไหมครับที่ เป็นโบสถ์แรกที่ลูกจะได้ฟังคำเทศนาผ่านพ่อนะครับก็ดังนั้นแต่ละครอบครัวควรตระหนักในเรื่องนี้ผมมาที่ข้อที่สี่แล้วนะครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ว่าไงให้ติ๊กอ่านอีกสักรอบหน่อยครับ ข้อที่สี่ครับเอเฟซัส บทที่หกข้อที่สี่
อ่าข้อที่สี่ใช่ไหมคะ
ครับผม
ฝ่ายท่านผู้เป็นบิดาอย่ายั่วบุตร ของตนให้เกิดโทสะแต่จงอบรมบุตรด้วยการสั่งสอนและการเตือนสติตามหลักขององค์พระผู้เป็นเจ้า
เอเมนครับก็ในเรื่องของภาพของการเป็นบิดาใช่ไหมครับตรงนี้คือผู้ที่จะแบ่งปันผู้ที่จะสอนครอบสอนนำครอบครัวถ้าผู้นำครอบครัวดีเป็นไงครับ ผมคิดว่าครอบครัวนั้นก็จะรับพระพรเป็นอย่างมากนะครับถ้าผู้นำเป็นแบบอย่างในครอบครัว นะผู้นำก็คือสามีเนี่ยนะหรือว่าพ่อคนที่เป็นพ่อเนี่ยถ้าเป็นแบบอย่างแก่ลูกเป็นแบบอย่างแก่ภรรยานะครับก็จะส่งผลต่อลูกๆนะครับในบ้าน และสิ่งหนึ่งที่ควรตระหนักเลยผู้ปกครองนะครับไม่ควรที่จะไปยั่วโทสะของลูกนะครับพระคำของพระเจ้าหนุนใจเราอย่างนั้นส่วนท่านทั้งหลายที่เป็นบิดาอย่ายั่วบุตรของท่านให้เกิดโทสะซึ่งก็เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับวันนี้เราอยากให้เรื่องของอารมณ์เข้ามาครอบครองในการที่จะสอนลูกในการที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับอย่าไปยั่วโทสะลูกนะอาจจะบางทีลูกโดนตำหนิลูกโดนว่าลูกโดนอะไรมันก็อาจจะส่งผลนะครับหรือว่าไป ยั่วลูกบางครั้งสร้างอารมณ์ให้ลูกฉุนเฉียวผมเคยเห็นพ่อแม่บางคนไปหยอกลูกหยอกแบบสร้างให้ลูกโมโหเล่นอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะครับนั่นนั่นคือสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือคือเราควรสร้างให้ลูกมีจิตใจที่ ไม่ไม่ได้มีอารมณ์ร้ายเพราะถ้าเกิดว่าลูกเห็นพ่อแม่อารมณ์ร้าย อนาคตก็ส่งผลที่ลูกจะอารมณ์ร้ายด้วยเช่นเดียวกันถ้าเห็นพ่อแม่มีคำพูดที่หยาบคายเห็นพ่อแม่ที่ ไม่ได้เป็นแบบอย่างในชีวิตลูกก็จะมีทิศทางมีแนวโน้มเป็นอย่างนั้นเหมือนกันใช่ไหมครับดังนั้นเรื่องหัวใจนี่แหละเป็นเรื่องสำคัญนะเวลาที่เราดูแลลูกดังนั้นการที่เราจะดูแลแลลูกให้ดีมันก็คงเป็นเรื่องของความรักใช่ไหมครับพยายามตระหนักในเรื่องการใส่ใจดูแลเอาใจใส่พระคำบอกว่าจงเลี้ยงดูพวกเขาด้วยการสั่งสอนและเตือนสติหลักการขององค์พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นใช้หลักการขององค์พระผู้เป็นเจ้าในการสอนเขา พี่น้องระวังในการสอนลูกหลานเราบางครั้งเราอาจจะมีคำสอนที่ตกมาจาก เรียกว่าคำสอนตกทอดจากบรรพบุรุษคำสอนตกทอดจากดึกดำบรรพ์ลงมาหาเรานะสอนลูกสอนหลานที่สอนกันมาซึ่งบางอย่างมันไม่ตรงหลักการพระเจ้าเลย นะครับต้องระมัดระวัง นะครับที่จะเวลาที่เราจะสอนลูกเนี่ย นั้นทุกครั้งที่ผมจะสอนลูกเนี่ยผมจะใคร่ครวญผมจะคิดอีกเอ้ยพระคำพระเจ้าว่าไงนะครับอย่างวันนี้ก็หนุนใจกันวันนี้อ่านพระคำด้วยกันในพระธรรมยากอบทบทวนพระธรรมยากอบกับทิกเกอร์นะก็ใคร่ครวญกันไปนะครับก็สอนในหลักการของพระเจ้าในพระธรรมยากอบว่าถ้าเจอเพื่อนรังแกเราจะทำยังไงเราก็จะไม่รังแกตอบเราจะไม่โต้ตอบเขาก็หนุนใจเขาอย่างนี้เขาก็บอกว่าเขาก็พูดจากับเพื่อนดีเพื่อนพูดให้เขาไม่ดีเขาก็จะพูดกับเพื่อนให้ดีเขาก็เขาก็พูดอย่างนี้นั้นเราสามารถที่จะสอนลูกในหลักการของพระเจ้าได้ทุกเรื่องนะครับได้ทุกเรื่องเลยแต่ว่าให้ใคร่ครวญนะให้คิดอย่างเช่นเหมือนอย่างวันวันไหนไม่รู้ผมแบ่งปันในคำเทศนาผมว่าบางครั้งเนี่ย พ่อแม่ซื้อของเล่นให้ลูกใช่ไหมอาจจะ ซื้อของเล่นในราคาแพงแล้วเอาให้ลูก นะครับแล้วเอาให้ลูกแล้วบอกลูกว่า เล่นดีๆนะรักษาดีๆอยากให้เพื่อนเล่นนะสิ่งนี้พี่น้องคิดว่ามันตรงกับหลักการพระเจ้าไหม อยากให้เพื่อนเล่นด้วยนะคิดว่าแบบนี้มันจะตรงไหม
ไม่ตรง
มันมันไม่ตรงแน่นอนใช่ไหมครับเพราะพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราเห็นแก่ตัวพระเจ้าให้เรามีใจกว้างขวางดังนั้นเราก็ควรจะหนุนใจลูกว่าเล่นกับเพื่อนเล่นระมัดระวังนะลูกให้เพื่อนเล่นด้วยช่วยกันดูแลรักษาใช่ไหมครับนั่นคือการเห็นคุณค่าของเรื่องของหัวใจมากกว่าการเห็นคุณค่าของของสิ่งของที่เราให้กับลูกนะครับบางครั้งบางคนในโลกนี้สนใจเกี่ยวกับเรื่องสิ่งของที่ให้กับลูกมากกว่าสนใจเรื่องของหัวใจที่จะพัฒนาลูก นะครับดังนั้นตรงนี้สำคัญนะครับในการสอนลูกผมเชื่อว่าถ้าเราสอนลูกสอนหลานอยู่ในหลักการของพระเจ้าลูกเราก็จะ เติบโตมาแล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่ใช้กันได้นะครับครอบครัวก็จะเข้มแข็งเอเมนครับผมก็หนุนใจประมาณนี้ครับในค่ำคืนนี้จบแล้วครับ ให้พี่น้องได้แบ่งปัน พระคำพระเจ้าแล้วกันนะครับสิ่งที่พี่น้อง อาจะ สิ่งที่ได้นะครับสิ่งที่จะพัฒนาสิ่งที่จะมาใช้ในชีวิตมากขึ้นครับ มีไหมครับ มีใครอยากแบ่งปันไหม
ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำนะคะ
อืม
เพราะว่าบางครั้งเราก็เถียงแม่เนาะ
อืม
<laughs> มีจะพูดมาแบบเราว่ามันไม่ถูกอะเนาะ
ครับ
เราก็เถียง
อ่าฮะ
ก็มาถึงพระธรรมข้อนี้เนาะที่จริงก็เราก็อ่านหลายรอบแล้วแหละ
อ่าฮะ
แต่วันนี้รู้สึกว่าเราต้องกลับใจใหม่จริงๆ
อืม อืม อืม
เพราะว่าถึงว่าท่านจะพูดไม่ถูกยังไงเราก็ไม่ต้องเถียงอะเนาะ
เอเมน
ก็ต้องกลับใจใหม่ แล้วก็เรื่องของการอบรมบุตรเหมือนกัน
ครับ
บางทีเราก็โมโห
อืมอืม
เราก็พูดแรงด่าแบบใช้อารมณ์อะไรอย่างนี้ ก็เลยเป็นสิ่งที่แบบเราต้องต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา ถ้าเรายังทำแบบนั้นลูกเราก็จะทำตามนั่นแหละเนาะ
ครับ
เราจะไปสอนลูกว่าไม่ให้ตะคอกใส่เราก็ไม่ได้ ตะคอกใส่น้อง ใบตองชอบตะคอกใส่น้อง
อืมอืม
ก็เรา เราก็ด่าลูก เราก็ตะคอกเหมือนกัน บางทีเราก็เลย
อืมอืมอืม
ย้อนกลับมาแบบ เออจริงนั่นแหละ เราเป็นกระจกเงาให้เขา เขาเห็นเรา เขาก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ก็เลยต้องเป็นเรื่องการที่ว่าเราต้องกลับใจใหม่ในเรื่องนี้ค่ะ
เอเมน ครับ
ขอบคุณพระเจ้าค่ะ
เอเมน ครับ ขอบคุณพระเจ้า โอเคครับ เชิญท่านต่อไปครับ พี่น้อยไหมครับ
ค่ะพี่น้อยก็พระคำข้อนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ในการที่จะประพฤติปฏิบัติตัวเนาะก็เหมือนกับเราเหมือนกันเหมือนกับลอกน้องติ๊กกันแหละเราก็เวลาโมโหก็ตะคอกใส่ลูกเนาะพอลูกก็เลยมาทำใส่เราต้นไผ่เนาะ
อืม อืม อืม
ก็บางทีเราเราก็ลืมคิดก็มีพี่น้องก็มีน้องติ๊กมีพี่อีกบอกว่ามันก็ทำเหมือนกับที่แม่ทำนั่นแหละ
<laughs>
ก็เริ่มเราก็เริ่มเปลี่ยน
อืม
ก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ยังมีเสียงเตือนเนาะ
อืม
เพราะว่าพระเจ้าบอกเราว่าให้ฟังเสียงตักเตือนเนาะ
ครับ
ไม่ไม่ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ได้โกรธในสิ่งที่คนอื่นตำหนิเราเนาะเพราะว่า
อืม
พระเจ้าสอนเราว่าให้เราฟังแล้วก็ คิดใช่ไหม
ครับ
ว่าสิ่งที่ใคร่ครวญว่าสิ่งที่เขาพูดมามัน มันเป็นเรื่องจริงไหมมัน เราสมควรที่จะปรับเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะสำหรับพระคำนี้ก็มาย้ำ ย้ำเราในการดำรงชีวิต ก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราจะได้เป็นแบบอย่าง ที่ดีต่อไป เพื่อลูกหลานเพื่อวงวานของเราสืบไปเป็นนิจ
ครับ อืมอืม
ขอบคุณพระเจ้าอาเมน
อาเมนครับผมขอบคุณพระเจ้า โอเคแม่เบนอยากแบ่งปันอะไรแม่แม่เบน
ค่ะก็ แบ่งนิดนึงเนาะ
ครับผม
ก็มีข้อสองกับข้อข้อสามค่ะ
ครับ
เนาะเออพระเจ้าสอนให้เราเป็นคน อ่าเคารพบิดามารดาเนาะให้เกียรติแก่บิดามารดา
อืม
อ่า จริงๆแล้วไม่เคยได้ยินหรอกพ่อไม่เคยได้ยินพ่อบอกว่าให้เกียรติพ่อสิ ให้เกียรติพ่อให้เกียรติพ่อบ้างไม่เคยหรอกไม่เคยได้ยิน
อืม อืมอืมครับ
แต่พระเจ้าเป็นเป็นแบบอย่าง
อืม
ในการสอนเนาะในการสอนการการสอนการทุกอย่างพระเจ้าให้รักบิดามารดาอย่างนี้ให้เกียรติแก่บิดามารดาแล้วแล้วอ่าคือดีใจมากเลยนะภูมิใจมากเลยแล้วก็ในในข้อข้อที่สาม เพื่อเจ้าจะอยู่เย็นเป็นสุข
อืม
และมีอายุยืนนาน
ครับ
ที่แผ่นดินโลกอันนี้เป็นเป็นเรื่องจริง
อืม
ที่ที่เราให้เกียรติแก่บิดามารดาแล้วมันเห็นพระพรเนาะเห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะว่าพ่อพ่อพ่อกับแม่เราเนี่ยเป็นคนที่คือคืออวยพรลูกถ้าถ้าพ่อแม่อวยพรลูกก็เหมือนพระเจ้าที่ที่ที่ประทานพรให้ให้เรานะ
ครับ อืมอืมอืม ครับ
คือได้เข้าใจตรงนี้ก็นึกถึงเนาะเวลามาอ่านในพระธรรมเอเฟซัสเนี่ยจะซึ้งใจมากในในข้อนี้ค่ะสองข้อนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
อาจารย์
เอเมน
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณมากครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับเอ่อพอดีไม่รู้ว่าแม่หนูอยากแบ่งปันไหมเนาะแม่หนู ฮัลโหล ไม่ได้ยินเสียงแม่หนูเลยนะ ฮัลโหล โอเค ครับผม เออเสียงแม่หนูแม่หนูแม่หนูพูดอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ไม่ไม่รู้ว่าแต่ก็เห็นเปิดไมค์อยู่นะเปิดไมค์นะ นะครับแต่ก็ไม่ได้ยินเสียงนะครับโอเคไม่เป็นไร นะ ก็ อาจจะ ไม่รู้ว่าได้ยินเราไหมนะครับถ้าได้ยินไม่ได้ยินยังไงพิมพ์เข้ามาบอกได้นะครับแม่หนูนะครับหรือฝาก บอกแม่เตยมาบอกก็ได้ <laughs> นะครับโอเคนะวันนี้ก็สรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้กันเป็นเรื่องของการเชื่อฟังบิดามารดาใช่ไหมครับเป็นลูกก็เชื่อฟังบิดามารดาให้เกียรติบิดามารดาให้ความเคารพแก่บิดามารดานะครับแล้วก็ความเวทบทบาทของพ่อแม่เองก็เวลาสอนลูกสอนด้วยความรักจริงๆใช่ไหมครับแล้วก็ให้ความรักกับลูกใส่ใจในการที่จะแบ่งปันพระคำพระเจ้าสอนในหลักการของพระเจ้านะครับไม่ใช่อยากสอนอะไรก็สอนนะคนในโลกนี้สอนเอา เอาตรงกับใจตัวเองนะครับก็แต่ว่าพอเรามารู้จักพระเจ้าเรารู้แล้วว่ามีหลายอย่างที่เขาสอนกันมามันไม่ตรงกับหลักการเราก็ต้องระมัดระวังเวลาที่เราจะสอนลูกสอนหลานนะครับ เอเมนครับก็ประมาณนี้เราจะอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับในค่ำคืนนี้ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับค่ำคืนนี้ที่เราได้เข้ามา ใคร่ครวญพระคำพระเจ้าด้วยกันแม้เป็นบทสั้นๆแต่เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่มีประโยชน์ต่อเราเพราะเชื่อว่าเมื่อเราปฏิบัติตามพระสัญญาของพระเจ้าจะเป็นจริงท่ามกลางเราเราจะเห็นชีวิตของเราอยู่ดีกินดีไปดีมาดีบนแผ่นดินโลกมีอายุยืนนานและเห็นสันติสุขของพระเจ้าเห็นพระพรของพระเจ้าเกิดท่ามกลางชีวิตที่เชื่อฟังบิดามารดาชีวิตที่ให้เกียรติแก่บิดามารดาและเราทั้งหลายที่เรียนรู้ที่จะเป็นผู้ปกครองในครอบครัวที่ดีให้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าที่เราจะสอนลูกสอนหลานด้วยความรักไม่ได้ใช้โทสะไม่ได้ยั่วโทสะลูกและขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรชีวิตของเราเองที่จะสอนในหลักการพระวจนะของความจริงของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเราที่เราจะเข้มแข็งและเชื่อฟังและถวายเกียรติแด่พระเจ้าในทุกสิ่งเราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เอเมนครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ
เมนพระเจ้าอวยพรค่ะ
เสียงข้าวผัดร้องไห้เหรอ